เดี๋ยวเรามาติดตัวมือจับก่อน สี่ มือจับมันจะมีสี่อันนะครับให้ท่านทำ ติดแบบนี้ครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้เลยมาสี่อัน แล้วก็ เนี่ยครับ เราจะติดที่มุมนี้มุมนี้มุมนี้จะเป็นมุมมุมมุมด้านทะแยง ระหว่างไอ้ปาก ปากปล่องนี้นะครับจะเป็นมุมทะแยงสีด้านเอาไว้เป็นหูหิ้วยึดแล้วก็ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ล็อก ก้นถังตัวบน อ่าเดี๋ยวเชื่อมเสร็จเดี๋ยวจะทำให้ดูครับเดี๋ยวจะเอามาตั้งให้ดูอ่ะ ในที่นี้ ผมใช้ตัวนี้นะครับเชื่อมอาร์กอน แล้วแต่ถนัดนะครับว่าใครจะถนัดแบบไหนอาร์กอนก็ได้ อาร์กอนหรือมิกก็ได้ครับ แต่ถ้าใครมือคิดว่ามือนิ่งแน่นอน ก็ เป็นเชื่อมไฟฟ้าแต่เชื่อมไฟฟ้ามันเหล็กบางคือผมไม่ค่อยถนัด เพราะเหล็กบางจัด โอกาสที่ชิ้นงานจะทะลุมันจะเสีย แต่ถ้าเป็นเหล็กมันมันมีความหนาหน่อยก็เอาไฟฟ้าก็ได้ไฟฟ้าไม่เชื่อมได้แต่ อาร์กอนอ่ะงานมันจะออกมาดีกว่าครับ